ตึงตึงตึง มาร์คส่องโลกมาร์คสั่งโลกมาร์คสั่งมารซูเปอร์โอโมมหาการหังการกองทัพเซียนเพชรอินฟินิตี้บารมีเหนือบารมีจินดามณีอนาคามีคัมภีร์มาร์คส่องโลกอิซี่ออนจามอนสุราชสุราชจูเนียเวไนยราชสามสหายเฉิดฉายเพชรคำรามซุปเปอร์โซนิกบูมฟิวชั่นบอมอะตอมิกบอมบึ้มบึ้มบึ้มปลืดปืดเมตตามหากรุณามุทิตาภกามาศบินทบาทตะลึงตึงตึงตีของชัยชุมพลมงเท่งมงโพชชงทรงกฎชักกี้ฉับพันธลังสีอินฟินิตี้ฮิวตันใสสวรรค์จักรวาลสวรรค์จักรวาลมหาศาลเพชรสุริยาเพชรมนตาเพชรยาใจเพชรจ้าเพชรนิรมิตอิทธิบาทสี่คลื่นเพชรบารมี12รัศมีสว่าง วับวับวับทับทวียอดสมองเพชรเทอร์โบเรนโบบึ้นบึ้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้น มาร์คส่องโลกมาร์คสั่งโลกมาร์คสั่งมารซูเปอร์โอโมมหาการหังการกองทัพเซียนเพชรอินฟินิตี้บารมีเหนือบารมีจินดามณีอนาคามีคัมภีร์มาร์คส่องโลกอิซี่ออนจามอนสุราชสุราชจูเนียเวไนยราชสามสหายเฉิดฉายเพชรคำรามซุปเปอร์โซนิกบูมฟิวชั่นบอมอะตอมิกบอมบึ้มบึ้มบึ้มปลืดปืดเมตตามหากรุณามุทิตาภกามาศบินทบาทตะลึงตึงตึง ตีของชัยชุมพลมงเท่งมงโพชชงทรงกฎชักกี้ฉับพันธลังสีอินฟินิตี้ ฮิวตันใสสวรรค์จักรวาลสวรรค์จักรวาลมหาศาลเพชรสุริยาเพชรมนตาเพชรยาใจเพชรจ้าเพชรนิรมิตอิทธิบาทสี่คลื่นเพชรบารมี12รัศมีสว่าง วับวับวับทับทวียอดสมองเพชรเทอร์โบเรนโบบึ้นบึ้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้น มาร์คส่องโลก มาร์คสั่งโลก มาร์คสั่งมารซุปเปอร์โอโมมหาการหังการกองทัพเซียนเพชรอินฟินิตี้บารมีเหนือบารมีจินดามณีอนาคามีคัมภีร์มาร์คส่องโลกอิซี่ออนจามอนสุราชสุราชจูเนียเวไนยราชสามสหายเฉิดฉายเพชรคำรามซุปเปอร์โซนิกบูมฟิวชั่นบอมอะตอมิกบอมบึ้มบึ้มบึ้มปลืดปืดเมตตามหากรุณามุทิตาภกามาศบินทบาทตะลึงตึงตึง ตีของชัยชุมพลมงเท่งมงโพชชงทรงกฎชักกี้ฉับพันธลังสีอินฟินิตี้ ฮิลตันใสสวรรค์จักรวาลสวรรค์จักรวาลมหาศาลเพชรสุริยาเพชรมนตาเพชรยาใจเพชรจ้าเพชรนิรมิตอิทธิบาทสี่ขึ้นเพชรบารมี12รัศมีสว่าง วับวับวับทับทวียอดสมองเพชรเทอร์โบเรนโบบึ้นบึ้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้นฟ้าฟื้น มาร์คส่องโลก มาร์คสั่งโลก มาร์คสั่งมารซุปเปอร์โอโมมหาการหังการกองทัพเซียนเพชรอินฟินิตี้บารมีเหนือบารมีจินดามณีอนาคามีคัมภีร์มาร์คส่องโลกอิซี่ออนจามอนสุราชสุราชจูเนียเวไนยราชสามสหายเฉิดฉายเพชรคำรามซุปเปอร์โซนิกบูมฟิวชั่นบอมอะตอมิกบอมบึ้มบึ้มบึ้มปลืดปืดเมตตามหากรุณามุทิตาภกามาศบินทบาทตะลึงตึงตึง ตีของชัยชุมพลมงเท่งมงโพชชงทรงกฎชักกี้ฉับพันธลังสีอินฟินิตี้ ฮิลตัน